ยายคุณยายคุณยายมองนี่หน่อยค่ะคุณยายสัมภาษณ์นะคะวันนี้คุณยายมา
อายุ
เออมาเที่ยวอยุธยาเนาะ ลูกลูกพามาเที่ยวเหรอคะ
มาลูกสาวพามาเที่ยวนะ
เออ
มานำใดมาพามาเที่ยวยำมันละกินข้าวทำหมดบัน
อืม เออ
มาเที่ยว
นี่ไปจุดไหนบ้างคะคุณยายไปวัดไหน
ของเก่าของแก่อยุธยาวัดวัดเก่า
วัดมหาธาตุใช่ไหมที่มีเออเมืองเก่าของอยุธยาเนาะ
มหาธาตุ เมืองเก่าเมืองแก่ของอยุธยาของเราเก่าเก่าที่แดง
อืม
ของแพงเลย
ใครพาคุณยาย
เอออยู่พาเที่ยว
ลูกมาลูกดวงเนาะแล้วก็หลานด้วยนะหลาน
สวน ก็หลาน
นั่นหลานนั่งรอพักผ่อนเที่ยวมา
ละ เที่ยวก่อน
หลายที่แล้วมานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้กินน้ำกินท่าเย็นๆแล้วก็
อืม อย่างนี้แหละ
มาพัก ผ่อนก่อนเดี๋ยวเที่ยวต่อ
การเที่ยวไปจอบแล้วเบิ้งจะไปเบิ้งเบิ้งอย่างเบิ้งก็มาเบิ้งเด้อ
อืม อืม ที่เที่ยวเยอะเนาะ
เที่ยวเบิ้งหมดจำดอก
อืมแล้วแล้วชักชวนชักชวน
ออกดอก แล้วชวนเพิ่งมาเบิ้งมาเบิ้งแล้วมาท่องเที่ยวเด้อ
เออ ชวน เพื่อนเพื่อนชวน
ของนี้
เพื่อนเพื่อนรุ่นคุณยายอ่ะอาบอกต่อให้เข้ามาให้มาให้มาเห็นเหมือนคุณยายน่ะ
มามาเบิ้งรถอาหารนี้เที่ยวเลยจ้ะ
ใครบ้างคะถ้าจะชวนอ่ะคุณยายไหนบ้างที่อยากอยากจะชวนมา
ฮะ ให้คุณฉันเท่าอี
ยายอุ้ยชวนยายอุ้ยเหรอ
เออ ฉันได้อีมาจะมาใหญ่บ้างวู้
<laughs> ยายอุ๋ยจะมาได้ไหมยายอุ๋ยไม่อยากไปไหนได้ยายอุ๋ยอ่ะ
มาช่วยยำใดมาเมื่อไร มาเมื่อไร เออ ว่ามาเที่ยวแทนไม่อยากมาจะมาไป
อืม
อยากอยากนี้จะมาเมื่อไรอยากมาเที่ยวอยู่จะมาเมื่อไร
มาเที่ยวเนาะวันนี้มาเที่ยวเที่ยวหลายที่มาพักหน้าอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะไปต่อ
ไปต่อพรุ่งนี้ก็จะไป
พรุ่งนี้เขาบอกจะพาไปเที่ยวไหนคะคุณยาย
โอ้บ้านจะพาไปเที่ยวบุญไหนไหน
นครนายกเหรออ๋อบอกว่าจะไปไปเที่ยวนครนายกเมืองบาดาลใช่ไหมเขาบอกมีพญา
นครนายกนี่จ้ะ เขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวบุญ
เออเขาบอกมีพญานาคเยอะนะนครบาดาล
มีหลังนักที่ทอเป็นโถแคนเนี่ย
อ้าจะต่อไปอีก จังหวัดปทุมเอ้ยนครปฐมอีก
เออ
เออไปแต่งงานหลานอีกคนเนาะ
ตั้งนานอีก
อืม
เวลาว่างเนาะ
วันนี้ว่างก็เลยลูกพาเที่ยวก่อนใช่ไหมคะ
อืมพาเที่ยวก่อนเขาจะไป
อืม
ไปผูกแขน
อืม ดีใจไหมคุณยายที่ได้มาแบบเนี้ย
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ใจดีใจเนาะดูมีงานมีอย่างนี้ข้างมาเที่ยวก็ดีใจเลย
นานๆมาทีหนึ่ง
เขาก็อยากไปเบิ้งว่า อยู่แบบดีก็
เออถ้างั้นนั่งพักผ่อนก่อนนะคะคุณยายเนาะกินน้ำกินท่าก่อนเดี๋ยวลูกจะพาไปต่ออีก
กินไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
กินแล้วได้ไปได้ได้นะ
บ๊ายบายกล้อง <laughs>